วันนี้เราจะมาสาธิตกระบวนการสร้าง Deep fake โดยตัวแอปที่เราใช้ก็คือแอป Lemon 8 พอเราเข้าไปในแอปเราก็เจอหน้าหลักก่อน ต่อไปเราก็ไปตรงที่โปรไฟล์ แล้วก็ไปตรงที่ดาว3ดวง พอเราเข้าไปตรงที่ดาว3ดวงอ่ะ เราก็กดไปตรงที่ Photo Studio หลังจากนั้นเราก็รอสักแป๊บหนึ่งให้แอปได้คำนวณผล เราก็กดไปตรงที่สร้างภาพใหม่ พอกดไปตรงที่สร้างภาพใหม่ปุ๊บมันจะขึ้นแม่แบบมาหลายแม่แบบเลยให้เราเลือกว่าเราต้องการแม่แบบแบบไหน เราลองเป็นลายสก๊อตปุ๊บเราก็เลือกมาหนึ่งรูปว่าเราต้องการให้ AI อ่ะเอารูปเราไปแปลงเป็นอะไร แปลงเป็นยังไง พอเต็ม100ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาหลายรูปเลยว่าหน้าของเราอ่ะมันเหมาะไปกับเป็นแบบไหนได้บ้างหลายลุคหลายสไตล์เลย อันนี้เราก็เอารูปมาเปรียบเทียบกันระหว่างรูปต้นฉบับที่เราเลือกกับรูปที่ AI อ่ะมันแปลออกมาว่ามันแตกต่างหรือว่าคล้ายคลึงกันยังไง คือเราอยู่ในยุคที่มิจฉาชีพกับเทคโนโลยีอ่ะมันพัฒนามาพร้อมๆกันใช่ป่ะซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเชื่อสื่อที่มาจากเทคโนโลยีมากกว่าความเป็นจริง เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันเข้ามาเป็นเกือบทุกอย่างหรือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนในยุคนี้ใช่ไหม ดังนั้นคือข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันมาจากช่องทางเทคโนโลยีอ่ะเราไม่รู้ว่ามันมีข้อเท็จจริงอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคือก่อนที่เราจะเชื่อหรือว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปอ่ะอยากให้ศึกษาหาข้อมูลไว้ให้เยอะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วย ขอบคุณค่ะ